สวัสดีครับผมดิวโดนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ผมก็จะมาพูดในส่วนของกิจกรรม สงครามเทียนโต้นะ นี่สงครามนี้ จริงๆแล้วมันก็เซิร์ฟก็เปิดมานานแล้วแต่ว่าผมทำคลิปเก็บไว้หน่อยแล้วกัน ผมจะมาบอกในส่วนของวิธีการเล่นทุกๆอย่างเลยนะครับของอีเวนต์นี้เล่นยังไงให้เก่งเล่นยังไงให้แต้มเยอะ นะ ในส่วนนี้ครับอันนี้ก็คือช่องจานแจ๊นั่นแหละ เขาแยกไปตีในส่วนของบ้านม่วงนะ ซึ่งถ้าคนตีเป็นยังไงก็ยึดได้ครับ ในส่วนของกิจกรรมนี้หลักๆนะครับแต้มมาจากไหนบ้างในส่วนของแต้มกิลนะ แต้มกิลนะครับมาจากการเข้ายึด เปลี่ยนบ้าน หรือว่ายึดแช่ไว้นะครับ ซึ่ง ในการทำแต้มเยอะจริงๆแล้วอ่ะ ไม่ควรยึดแช่ครับ มันแต้มน้อยมาก 70,000 แต้มนี้มาจากการผลัดบ้านล้วนๆเลยครับผลัดกันยึดกับกิลคู่แข่ง และหลักๆนะครับในการสำคัญก็คือทำให้เราวิ่งผลัดได้ก็คือนี่ครับ buff สัตว์ครับ buff สัตว์นี่มาจากไหนทุกส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้นะครับว่ามันมาจากอีเวนต์ไอตีวันนี้เลยครับตีสัตว์ในส่วนของวันเสาร์เลย ที่ว่าตีช่วงเที่ยงจนถึงช่วง2 ทุ่ม ที่มี2ช่วง นี่ครับตัวนี้ นี่ สัตว์4ตัวนี้นะครับ หลักๆสำคัญนะ ถ้าจะให้ผมพูด ก็คือ ลิงครับกับ ในส่วนของมังกร2ตัวนี้นั้นสำคัญครับ ตัวอื่นไม่สำคัญอย่างนั้นเหรอจริงๆแล้วก็คือสำคัญเหมือนกันครับแต่ว่าสำคัญน้อยครับ ผมจะพูดให้หมดเลยแล้วกันนะยกเว้นแผนการตีกิวตีนู่นตีนี่ตีนั่นให้เป็นหน้าที่ของหัวกิวของคุณหรือว่าตัวกิวของคุณเองจัดการนะครับเพราะว่า มันแล้วแต่สถานแล้วแต่เซิร์ฟเวอร์ครับ ผมก็บอกหมดไม่ได้นะครับเพราะว่าผมไม่ใช่คนสั่งแผน ผมจะบอกในส่วนข้อมูลวิธีการเล่นอย่างคร่าวๆแล้วกัน โดย buff ลิงนั้นช่วยอะไรนะครับหลักๆคือตีแรงขึ้น เราเอาในส่วนของตีแรงขึ้นครับ และส่วนแบบมังกรใช้ทำอะไร เราวิ่งในเมืองเร็วขึ้นครับไปถึงบอสก่อนได้ตีก่อนซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ทำกันอย่างนั้นหรอกจริงๆแล้วเขาก็ ใช้ช่องว่างเกมกัน ซึ่งทางผู้พัฒนาไม่ทำอะไรสักทีแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ ใช้ต้องเข้าร่วมเลยครับมันฝืนไม่ได้เดี๋ยวแพ้ <laughs> เพราะเราก็ห้ามเขาไม่ได้เนาะแล้วก็ผู้พัฒนาเราก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน ซึ่งบัฟมังกรก็มีผลในตอนแรกเหมือนกันก็คือวิ่งในเมืองเร็วขึ้นครับไอ้ตรงนี้ไม่ค่อยสำคัญหรอกเพราะเราไม่ค่อยตีคนอยู่แล้ว อ่ะฮะมาในส่วนต่อไปนะครับ นี่เลยเดี๋ยวเข้าอีเวนต์ก่อน แต้มส่วนตัวแต้มส่วนตัวทำไมถึงเยอะขนาดนี้ล้นขนาดนี้ เราจะไม่ตีคนครับ หลักๆเลยเข้าไปตีสัตว์ครับ ทีมตีสัตว์นะครับ อันนี้ทีมกันบ้านของผมก็จัดตามที่ไหวครับ เอาให้ถึกที่สุด ให้ยื้อคู่แข่งให้อยู่กับเรานานที่สุดยกเว้นว่าเขาจะเลือกวิธีการเข้ามาตีเราแล้วก็กดออกทันทีเพื่อลดปลุกใจเรา ซึ่ง ถ้าไม่กดกันบ้านหรือยืนกันบ้าน ส่วนใหญ่เขาจะยืนกันในช่วงวินาทีสุดท้ายกันนะเท่าที่เจอมา ไม่มีใครกันตั้งแต่แรกครับ มันมีเวียดนามกัน เวียดนามส่วนใหญ่เขาจะชอบกันเราเพราะว่าถ้าเกิดเวียดนามมาอยู่ในฝูงไทยนะครับ ก็คือมันจะนับ ping ของทางเซิร์ฟเวอร์เรา ก็คือตัวเซิร์ฟไทย จริงๆนี่ไม่ใช่เกมไทยผมเข้าใจแล้ว แต่ว่า ตัวเซิร์ฟเวอร์หลักอะ ping อะถ้าเกิดของเวียดนามมาอยู่ในดงของเราเนี่ย ping เขาจะสูงครับเขาจะตีสู้เราไม่ได้ เขาก็จะอ้างอย่างนี้บ่อยๆผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ping เยอะจริงไหมแต่ว่าน่าจะ ping เยอะแหละ ก็พอเข้าใจได้ ในส่วนของต่อไปนะครับ ทีมตีสัตว์ครับ ผมใช้แค่ 3 ตัวนี้ เพราะว่าอะไร ถึงใช้หยางอูตี หยางอูตี วงแหวน passive มี buff อันนี้ครับ ค่า ผมแล้วก็ดาวแดงเยอะด้วย แสนปีได้รับค่า 6 ชั้น ชั้นละ 45% 45% 6 ชั้นก็99 92 8 190คูณ3คำนวณสุดๆอย่างนี้เลย ก็ประมาณ 400 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมคำนวณไม่ผิดคณิตคิดเร็ว <laughs> น่าจะผิดแหละ นั่นแหละครับเนี่ยหยางอูตี เดี๋ยวผมจะใช้ดูว่ามันยิงแรงยังไง นะครับ ในทีมของหยางอูตีถ้าผมจัดไว้นี่จัดไว้ อะแต่ทำไมผมถึงใส่ป่อด้วย เพราะว่า ยังไงตัวที่ยิงของผมครับ ในเซิร์ฟเวอร์ผมนะ ได้ยิงบอสทีเดียวบอสตายเลย เรียกได้ว่าบอสไม่ตายผมก็กดออกครับ มันมีวิธีเล่นอยู่จริงๆแล้วก็คือตีบอสกดออก เพื่อรับแต้มเลย แต่ถ้าเกิดได้ตีอีกรอบหนึ่งแล้วก็ทำเปอร์เซ็นต์บอสได้มากกว่า ในส่วนของการยึดเมืองอะเดี๋ยวผมอธิบายในส่วนของการยึดเมืองก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาคุยถึงเรื่องทีมนะ ในการยึดเมืองนะครับก็คือบอสตัวในครับประตูนอกไม่ได้นับเป็นตัวเปอร์เซ็นต์ในการได้บ้าน บ้านจะนับจากการตีบอสตัวในนะครับ ถ้าตัวในตายและทีมไหนไอกิวไหนตีได้เปอร์เซ็นต์มากที่สุดไปก็จะชนะครับ กิวนี้ไอกิจกรรมนี้ไม่ใช่กิจกรรมเล่นตัวคนเดียว ดังนั้นเป็นกิจกรรมที่ร่วมกันในทุกคนรวมกันครับ ดังนั้นอย่าไปแยกตีกันทุกหลังครับ จริงๆกิวเล็กๆอาจจะสู้ไม่ไหวก็กระจายไปบ้านฟ้าครับ แต่ว่ากระจายไปเป็นทีมครับ แต่อย่าไปกระจุกกันเยอะ พยายามไปให้ไหวอะครับ ให้ยึดได้พอถ้าบ้านไหนไม่ได้ก็อย่าฝืน วิธีการตีก็คือก็อย่างที่ผมว่าครับ ตีเอาเปอร์เซ็นต์ให้มากที่สุด ดังนั้นถึงผมได้บอกว่า buff ไอ้มังกรกับ buff ลิงสำคัญเพราะมี damage และทำไมถึงจัดทีมตีแค่นั้น เพราะมันยิงได้แค่ทีเดียว หรือถ้าเกิดยิงได้หลายทีแล้วก็กดออกทันทีหลังจากยิงนัดแรกเสร็จเพราะว่า เดี๋ยวผมให้ดูในเรื่องของการตีนะ นั่นแหละครับ พอยึดได้เสร็จคะแนนมันก็จะได้เนี่ย บ้านทองก็1,200บ้านแดงก็200ตอนสับหลัง ซึ่งมันประมาณกินประมาณ1นาที2นาทีต่อหลังนะ บ้านม่วงก็400ถ้าสับบ้านแดงไหวก็2,400ถ้าเกิดไม่เจอคนแช่นะ ส่วนใหญ่เวียดนามเขาชอบแช่บ้านไหนสักหลังอยู่ครับ เดี๋ยวนะนี่ ผมจะไม่พูดถึงในส่วนนี้มากอากิวนี้ที่ผมเจอก็คือยังไงสัปดาห์หน้าก็ไม่น่าเจอแล้วเพราะว่า วันที่ 20 นี้ในส่วนของทางเซิร์ฟเวอร์ผมจะทำการรี ในส่วนของการ เขาเรียกว่าอะไรเชื่อมเซิร์ฟแล้วจะไปเชื่อมกับเซิร์ฟเวอร์อื่นแทนก็น่าจะเป็นวิวานโลกันนะถ้าจะไม่ผิดวิลานโลกัน 7 กับ 6 แล้วก็เวียดนามอีก 2 เซิร์ฟ นะครับ แล้วก็ทีมนี้จริงๆไม่ต้อง หลักๆนะครับไอ้นี่ก็สำคัญครับ 7,000 แต้มไอ้ 2,700 แต้ม ยึดได้ก็มีส่วนช่วยในการทำให้นำโดดขึ้น หลักๆนะแผนตียังไงอะไรยังไงอยู่ที่หัวคิวเลยครับแนะนำว่าให้วิ่งผลัดบ้านดีกว่าครับหาคนที่วิ่งผลัดไหว และแบ่งกันเอง ยังไงมันก็คือแผนของคิวใหญ่อยู่แล้วครับ มันเป็นกิจกรรมทั่วๆไปที่น่าจะสังเกตกันได้อยู่แล้ว แต้มส่วนตัวก็มาจากการตีบอสตีตัวหนึ่งนะครับตีตัวไหนถ้าเกิดบ้านได้ตีเยอะหน่อย 30% ก็อยู่ที่ 2,400 แต้ม แต่ถ้าเกิดผมถ้าที่ผมตีนะ 2,400 แต้มอยู่ประมาณ บ้านแดงตี1ทีนะครับตีแบบ 10% เต็มนะ แล้วก็ในส่วนของการใช้ทีมนะเนี่ยอย่างอูตี เล่นยังไงนะครับ อัพ status นะครับอัพเป็นไอ้นี่เลย คี dam ล้วนไปเลยเพราะว่าตีสัตว์ยังไงก็คีครับพอตีตัวละครยังไงก็คีเดี๋ยวผมอธิบายทีมเรื่อง status ที่หลังแล้วกันเดี๋ยวทำคลิปแยกไว้เพราะว่าเดี๋ยวน่าจะยาว ไม่จริงๆไม่ยาวมากหรอก ก็ใส่แหวนหิมะให้เรียบร้อยเพราะว่าตีคิดเดียวอยู่แล้ว แหวนนี้ผมแนะนำให้เป็นแหวนนี้นะเพราะมันจิ้มหลายทีแล้วก็ติดสถานะอ่อนแอด้วย จิ้มแรงมาก มาดูกันดีกว่าว่าทีมนี้ประมาณไหน สักคนหนึ่ง อีกฝั่งห้ามลงมือจริงๆตีแค่นี้ ในส่วนของยางอุตีนะครับเปิดมา ยิงอย่างเดียวเลยแค่นี้ตั้ง auto ไว้แค่นี้พอเนี่ยมันจะยิงปุ๊บจิ้มจิ้มจิ้มจบ
沧浪横流。
แล้วถ้าเกิดบางคนติดปัญหาป๋อไวมาก ทำยังไงดี แก้ยังไงดีป๋อนำอย่างอุตี ง่ายครับ แหวน7ครับถ้าเกิดวงนี้ของคุณ speed ไอ้วงส่วนหัวเนี่ยมันจะมี speed ครับอย่างอุตีผมเนี่ย กายแท้นี่ 80,000 ปี speed 10ถ้าเกิดคุณมีวงนี้อยู่ ให้ใส่ให้เปลี่ยนครับ ให้ถอดออก เพราะว่าเอามาแค่ buff ครับเราต้องการแค่เพียงไอ้นี่ วงแหวน passive ของนางแจกคำสาปเทพสมุทรตาละ 25% แล้วก็กระดูกไม่สำคัญครับเพราะว่าไม่ได้แรงเลยเพราะว่ามันต้องผ่าน turn อยู่แล้ว ใช่ จริงๆถ้าเป็นสาย2อ่ะน่าจะแรงกว่านี้แต่ผมไม่มีผมทำไม่ทัน เป็นสาย2อันใหม่มันไม่ไหวกากนะคุณก็กากเลย เรียบร้อยนะครับอย่างอุติในส่วนของทีมตีบอส จริงๆกิจกรรมมีแค่นี้เลยครับ หลักๆขอแค่เข้าใจแล้วก็แบ่งทีมกันมันไม่ใช่กิจกรรมเล่นคนเดียวครับมันแบ่งเปอร์เซ็นต์ตีบอสตัวกลางถ้าตีได้คุณก็ได้ครับ แล้วก็ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ เพราะว่าหลักๆมันมีแค่นี้เลย ใช่ คลิปนี้น่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ย ผมน่าจะอธิบายเกลี้ยงแล้ว รางวัลก็อยู่ที่ความพยายามคิวเพราะว่าหลักๆนะครับสำคัญที่สุดก็คือ พลังเหมือนกันครับ ยิ่งคุณตีแรงแค่ไหนคุณก็ได้เปอร์เซ็นต์เต็มถ้าได้เปอร์เซ็นต์ไม่เต็มบางคนเนี่ยยิงถึงฮิต ได้แค่ประมาณ 7-8% เพราะว่าเฉลี่ยจากทุกคนแล้วเลือด 100% ก็แบ่งกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ นั่นแหละครับ ก็ พอใครได้ก็ได้บ้านนั้นไปก็ได้คะแนนไปก็ชนะไปในวอลนั้นนะครับ กิจกรรมมันมีแค่นี้ครับ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวไว้ผมพยายามอัพคลิป trick ต่างๆให้มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะหมด trick แล้วก็ค่อยๆอัปเดตข้อมูลเกมไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเพิ่งกลับมาทำไม่มีอะไรมาก ขอบคุณเข้ามารับชมครับสวัสดีครับ